วัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนมาดูสิว่าคนหายป่วยหรือยัง อ่ะบ่นแล้วนะคะ ทุกคนบ่นแม่ได้แล้ว แสดงว่าหายแล้ว หายยัง ฮะ เขาจะตอบแม่ว่ายังตลอดเลยค่ะ ทุกคน หายยัง ฮะ ยังทั้งปี <laughs> ไม่อยากให้แม่ถามอะไรไง เดี๋ยวถ้าหายแล้วเดี๋ยวแม่จะถาม ถามอะไรดีนะ คิดถึงแม่แม่ก่อนเร็ว คิดถึง FC ทุก โอ้ยหาโชว์ครับ คิดถึงแม่แม่ FC ทุกคนนะครับ สวัสดีครับดูน้องลินมาแล้วลูก น้องลินมาแล้วค่ะ น้องลินมาแล้ว พี่ด้าเลี้ยงน้องให้แม่ไหมเนี่ย ฮะ ไม่เลี้ยง โอ้โหนู่นไม่เลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงเลย โอ้ยโอ้ยบ่นด้วยค่ะ ทุกคนบ่น โอ้ยโอ้ยเซเซ นี่นี่นี่ไปหาน้องแล้ว อย่าทำน้อง ทุกคน ทุกคนดู ดูคนเกเรค่ะ ทุกคน อันธพาลดูดิ อย่าล็อกน้อง น้องอลิสที่ตัวเล็กอยู่ พี่ด้า พี่ด้า ไม่เอาลูกอย่าทำน้องนะคะ น้องลิศหนีลูก น้องลิศหนีเร็วลูกเร็ว น้องลิศหนีลูก น้องไม่ได้ทำอะไรพี่ด้าเลยนะลูก น้องแค่เดินผ่านเฉยๆ อย่าทำน้องลูกอย่าทำน้อง พี่ด้าไม่น่ารักเลยลูก พี่ด้า แม่อุตส่าห์บอกว่าพี่ด้าไม่เคยทำน้องเลยนะลูก ทุกคนดู หัวโมง ว้ายลูกแม่ตาเหลือกแล้ว อลิสมานี่ลูกอลิสมานี่ค่ะอลิสมานี่อย่าไปยุ่งกับพี่ด้าดูพี่ด้ามันอันธพาลค่ะทุกคน อันธพาลแล้วเนี่ย พอหายป่วยแล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็งี่เง่ากลัวแม่ถามโน่นถามนี่กลัวแม่ไลฟ์สดค่ะ ทุกคน อันธพาลเนี่ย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 เปียะดีไหมเนี่ยฮะ ทำน้องทำไมเออ ทำน้องทำไม เดินก็ยังจะไม่ตรงเลยเนี่ย เดินก็ไม่ตรงเลยเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดกับแม่ดีกว่า นะป้า พรุ่งนี้ไปวัดนะ นะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปวัดนะ นะ ไปวัด นะ ไปทำบุญกัน นะ ไปวัดกับแม่อุ่นนกอยู่โน่นอ่ะ มองเห็นนก โอ้โห อ่ะมาดูน้องพี่แพนด้าหน่อยสิคะทุกคนซันต้า ไหนซันต้าโชว์ขอมือดิลูกมาซันต้าซันต้าโชว์ขอมือนะหวัดดีขอมือนี่ทุกคนซันต้าเก่งนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะอ่ะซันต้าซันต้าขอมือดิลูกมาซันต้า ต้าขอมือนี่เห็นไหมคะ เก่งซันต้ามันเก่งค่ะ ทุกคน ขอมือครับ นี่ <laughs> อุ้ยเก่งมันเก่งค่ะ ทุกคนไอคนนี้ค่ะ มันเก่ง เก่งหล่อด้วยเนาะ หล่อด้วยแล้วแมกนัมก๋วยจั๊บไปไหนนี่ลูก อ๋อก๋วยจั๊บอยู่ที่เดิมครับทุกคนอยู่บนหลังตู้ ก๋วยจั๊บอยู่บนหลังตู้ แมกนัมอยู่ในห้องค่ะ แล้วพี่ม้าเหรอครับลูก พี่ม้า ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่ม้ามานี่ลูก ทุกคน ทุกคนเห็นไหมน่ะเขาเห็นนก เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นมีนกอยู่ตัวเดียวโน่นน่ะนี่นี่นี่ นี่ แอบดูพี่ด้าดูนกทุกคนดู นี่ <laughs> เขาไม่สนหรอกค่ะตอนนี้เขาเห็นนกเห็นไหมคะโน่นมีนกอยู่ตัวหนึ่งนะนะนะ ถ้าแม่ไปกวนนี่โวยวายเลยนะคะทุกคนเขากำลังนกเดินมาแล้วค่ะทุกคนทุกคนนี่นี่ นี่ นกเดินมาใกล้แล้วทุกคนเห็นไหม นานๆจะมีนกเดินมาค่ะทุกคน นี่นี่ เดี๋ยวพอนกบินหนีใช่ไหมคะทุกคนถ้าแม่เข้าไปใกล้พี่ด้าโอ้โหโวยวายน่าดูเลยค่ะว่าแม่เดินมาทำไมแม่เดินมาแล้วนกบินหนีเนินเนิน เนิน เนิน เห็นไหมคะ น้องมาช่วยน้องมาช่วยน้องมาช่วย เอา มากันหมดเลยค่ะนี่ อ๋อนกมันเดินมานี่เลยเหรอ ไหนนกอยู่ไหน ไหนนกอยู่ไหน ด้า ด้า น่ะเห็นไหมคะทุกคนหานกไม่เจอก็บ่นแม่นะคะนกหายก็บ่นแม่ไปเดี๋ยวออกไปจับเลยไหมไปปะ ออกไหมออกปะ อ่ะออกไปเลยออกไปเลยไปออกไปจับนกเลยนะ นะ หานกไม่เจอก็บ่นแม่นกมันไปแล้วบินไปแล้ว นกตัวเดียวนานๆบินมาค่ะทุกคนโอ้โหตั้งหลักเนี่ยตั้งท่านี่จับ ไปแล้วนกบินหนีแล้วไปออกไปจับนกเนาะไปไปปะ ไปปะ ไปไหนแล้วนกไปไหนแล้วไปแล้ว อ่ะสวัสดีแม่แม่ก่อนนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกคนครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ไปแล้วค่ะทุกคนนี่หงุดหงิดแล้วนี่หานกไม่เจอวันนี้หงุดหงิด ไม่ใช่ไม่สบายค่ะหายแล้วแล้วแกล้งบอกไม่หายหายแล้วเนาะ เนาะ ยัง ถามหายป่วยยังตอบอยู่คำเดียวว่ายังค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆพี่ด้าดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนน่าจะเพราะว่าตานางใสแล้วค่ะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแค่เขาบอกยังอย่างเดียวค่ะ ฝากติดตามแพนด้าด้วยนะคะทุกคนอีกช่องทางหนึ่งในช่อง TikTok นะคะเพื่อนๆเนาะใครมาจากช่อง TikTok บ้างคะแม่ๆค่ะคอมเมนต์มาคุยกับแพนด้าได้นะคะ เดี๋ยวแม่จะมาลงคลิปน้องๆเด็กๆให้เพื่อนๆแม่ๆ FC ดูเรื่อยๆนะคะทุกคนฝากเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะคะทุกคนนะ น้องลิศสวัสดีค่ะด้วยลูกน้องลิศสวัสดีค่ะ ค่ะ ลิศ ลิศสวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ